โดครั้งนี้แหละโดโดโด สู้ สู้
เมื่อวานลุงลงคลิปแล้วนะครับผมดูแล้วโคตรเสียว
เฮ้ยคลิปอะไรวะ
ส่วนใครอยากดูให้พิมพ์ใน Google ว่าอ้วนผอมจอมขย่ม
วะ
VK
น้องอ้วนผอมจอมขย่มพ่อมึงไงดู เนี่ยอ้วนผอมจอมขย่มเพื่อนอ่ะ
วันก่อนครับ มีนักพิมพ์อยากมีคนดูแลหนูอยู่ห้องคนเดียวค่ะลุงหนูปวดฟันคุดอ่ะ
เฮ้ย ดับดังไปเลยสู้
นุดงู หวยนุด ลุงเอดูซึมซึมเป็นอะไรพูดได้นะครับ
กูซึมเฮียอะไรกูไม่ได้ซึมแหกปากอันนี้บอกกูซึม
ลุงเอครับมาขอนแก่นวันไหนครับ
ครับ 23ครับ 23 สิงหา
ผมจะได้เตรียมมีดเตรียมหัวตัดเอาไว้เด็กมอขอรอแทง
เนี่ย เด็กมขอรอแทงอยู่แล้วเนี่ยแม่งมึงจะเอาแต่จะฆ่าวางแผนฆ่ากูวันเนี่ยกูโดนแล้วเนี่ยโดยิงแล้วเนี่ยยิงเนี่ยโดยิงแล้วเนี่ยยิงใจสัตว์นั่นเลยเข้าไปเลยแพ้ไปเลยประสาทแดกโอ้โห
ทำขนาดนี้
โดนอีกแล้วเนี่ยท้ายเกมเลยไอ้เหี้ยโด โดมอง
ลุงเอครับขอบคุณที่มาไลฟ์ให้ดูบ่อยๆนะครับรักษาสุขภาพอยู่ด้วยกันไปนานๆนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่าเพราะรัก
ไอ้โด โด ไอ้โด มึงไม่มองมึงวะ ไอ้เหี้ย
ลุงครับเมื่อไหร่จะลงคลิปสอนทำมะม่วงกวนจากอวนเรือประมง F0.2 ครับ
น้อง มะม่วงกลัวจากอวนลงประมงไม่มีครับมองสักทีเถอะโดไอ้เหี้ยโดกูไหว้ล่ะกูไหว้มึงล่ะไอ้เหี้ยมองให้กูไปชื่นใจหน่อย
วันนี้พักนะครับไม่ไหวจริงๆ
โดโอ้โหมันงัดออกมาอีกไอ้เหี้ยโดอยู่ไหนวิตินยาเว้ยเลยสวยออกมาออกมา ฟาวดิไม่ฟาวด้วยจาน เอาโดต้องมงแล้วจังหวะนี้โดเตรียมมง โด โด โด
ควายเอ้ย
โด โดมึงย้อนหลังอะโด โดมึงรีบวิ่งไปไหนมึงรอบอลหน่อยโด น้องพี่ว่าโดมาหน่อยน้องจังหวะนี้แหละโดจังหวะนี้มองของผมนะ
จัง
โด โดมึงก็โดนไม่ถึงโด
ลุงครับลุงถึงลุงจะปัญญาอ่อนแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุย
โด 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 เกมแรกแพ้เลยโด ไอ้โด เฮีย โด เดี๋ยวแป๊บนึงน้องลุงเอจะเปลี่ยนแผนเอาแบบแผนทีเด็ดลุงเอแล้วอันนี้ของจริงแล้วอันนี้ไม่เอาฮาแล้วเมื่อกี้แผนลุงเอลองแผนนั้นเฉยๆน้องแต่ถ้าแผนเนี้ยโดมงหัวบวมแน่มึงรอดูเลยมึงเตรียมตัวดูโดหัวบวมได้เลยน้องนี่กูของจริงแล้วจะต้องเอาเมสซี่ออกก่อนไว้โดมันไม่ถูกกัน
บอกโดมากเดไลท์ก่อนครับเดี๋ยวก็เตะดีครับ
จริงเหรอ โดมากดไลค์ลุงเอก่อนโดเดี๋ยวก็จะได้เตะดีๆน้อง
ตะโกนโดได้แต่เด้า
ไม่ใช่เด้าครับมาเดี๋ยวเลยจัดฟูลมาดริดดีกว่าเอาไม่เอาน้อง
มุงดูทีมคู่แข่งด้วยโดเขาจะอยากเล่นให้ชนะหรอโดไม่อยากชังชาติ
โดไม่ทางชาติหรอน้อง
ผมว่าลุงได้โดเวอร์ชั่นร่างเมาน้ำท่อมครับ1แปะที่หัวเพื่อจูนสมองดึงจิตวิญญาณโด
มารอบนี้มึงจะได้เห็นเต็มตาเปิดโมงหัวบวม
เฮ้ยกรูโรนัลโดนะกรูอาจใช้หัวเต็มที่แล้วมึงอาจใช้หัวบ้างบังคับกรูโง่โง่จะให้กรูโมง
เฮ้ย
ลุงเอครับอย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเร
อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าสนใจอย่าซีลงอย่าซีเรียส
ียส คู่ผิดเองแหละโดผิดทุกอย่างรับจบยันเกมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดตบหัวเตี้ยหัวทิ่ม ฝากลุงโทรบอกโรนัลโดมาสอนผมทำพะโล้หน่อยครับ
โรนัลโดมาสอนเด็กไทยทำพะโล้หน่อยครับ
กูจะรั่วใช้เวลาเปิดตามล่าโด2 วันเล่นจริงโดเข่าเสื่อมโดนไม่ขึ้นซะงั้นเอาเรื่องครับ
น้องกูได้โลดเขาเสื่อมน้อง น้องลุงเอได้โดเขาเสื่อมน้องเอาไงเนี่ยลุงเอได้โดเขาเสื่อมมา แต่รอบนี้เอาจริงแล้วน้องเอาอย่างนี้รอบนี้โดยิงไม่ได้กูดมเต่าเอสไนเอาไม่เอาอ่ะเอาไหมถ้ารอบนี้กูเล่นโดแล้วยิงไม่ได้นะโดยิงไม่ได้นะเดี๋ยวกูให้เอสไนมาแบบวันนี้มันยังไม่อาบน้ำด้วย
ลุงบอกโดซีเดียวเอให้หนึ่งแถวถ้าโดเตะเข้าหนึ่งลูก
ไอโดถ้ามึงเตะเขาหนึ่งลูกกูให้หนึ่งแถว
น่าสงสารลุงนะครับได้โดเข่าเสื่อมโดผมโดดตั้งแต่พัทยามาถึงสารายาเลยครับ
โอ้โห โด้งเป็นฮักเหรอน้องโดดขนาดนั้นน่ะ
2 เดือนทางเราจะปล่อยโดบิ๊กไทม์ร่างแมนยู 2008 โดร่างนี้ปล่อยมาหลอกควายก่อนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดจากโคนามิ
โอ้โหงั้นก็ควายทั้งเซิร์ฟ นะฮะ นั่นก็ควายทั้งเซิร์ฟอะครับน้องถ้าอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวมึงรู้จักโดกูไอ้น้องเดี๋ยวมึงได้รู้จักพี่โด
ดังสำนวนไทย
ว่า
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตกน้ำไม่ไหลตกใจไอเย็ดแม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสอนจระเข้ตีดัมมี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมงมเข็มในมหาสมุทรเอ้าตูดอควาแมนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคม
พี่โด งมเข็มในมามสูตรเอ้าตูดอควาแมนนะครับ
ทำทรงจะเล่นสามประสานแต่คนเล่นสามสลึงแบบนี้ก็ไม่เอานะครับรู้มือครับแยกอุบล
มึงไอ้สัตว์
โดไม่ได้ผิดปกติครับแต่เขาเล่นกับโง่ไม่เป็นครับ
ดูนะครับน้องดูวิตินยาคมคม ทะลุ map ทะลุ map
เป็นกำลังใจให้ลุงนะครับไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรอยู่ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ทะลุ map ทะลุ map โด โดด
save ลุงเอ
เอาว่ะเอาว่ะเริ่มเริ่มขึ้นแล้ว
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพูดเหมือนดีเลียเหมือนเดิมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันไดสไลด์ไซไลน์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลืองทั้งซี่ขีทั้งกองบีบีบักอ้วน
ไม่ใช่
ลุงเอครับถ้าอีก500
ครับ
โดเนทไม่มีคนด่าลุงผมโอนเลย20
โด พอมึงโดดมึงก็โบ่งแรงชิบหายเลยเฮ้ยแต่ว่ามีทรงไหมมีทรงไหมน้อง
ละครับ สงสัยว่าใครเป็นคนเริ่มวาวคนแรกของโลกหรอครับ
คือมึงไม่ต้องไปสงสัยเรื่องแบบนี้น้องมึงไปสงสัยนักวิทยาศาสตร์สร้างบ้านสร้างอะไรนู่นไป
มีสิทธิ์ได้แอบรักมีสิทธิ์ได้แอบมองแต่ไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองได้แค่ยืนมองเขารักกัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจำเข้ามากูรู้
โอกอะไรของไอไก่โดกูโดดตั้งแต่แอนตาร์กติกาไปอเมริกาเหนือ โดยังไม่ค่อยฟิตบอกโดกินจีบีดด้วยนะครับ
ได้ครับมึงสักทีเถอะโดไม่กูไม่เล่นปั้นโดแล้วน้องมันเล่นปั้นโล่เสียระดบ
ลุงเอครับขอวิธีกระโดดหลบคนขาด้วนที่กำลังจะเตะตัดขาหน่อยครับ
น้องมึงอย่าทำกูหลุดเถอะหลุดกูโดดหลบคนขาด้วนเฮีย
คือว่าผม
เนี่ยกูหลุดอีกเนี่ยเดี๋ยวกูต้องตั้งสมาธิก่อนเดี๋ยวกูจะทำชิ่งดีกว่าน้องทำชิ่งแล้วแบบกระโดดมงดีกว่ากูว่ามันง่ายกว่าเพราะ meta นี้เปิดมงแบบนี้มันไม่ค่อย work แล้วทุกคนพิมพ์ว่าเอ comeback มาเลยน้องเดี๋ยวกูจะจัดให้ดูพิมพ์เอ comeback รอเลยน้อง โดไอ้เหี้ยมึงไปรอบอลหาปะมึงเหรอไปยังไงก่อนน้อง
ใครดูลุงเอไปด้วยแล้วขัดลำเบ้งไปด้วยบวกหนึ่งมาครับมันเสียวแบบอกไม่ถูก
น้องอย่าบวกหนึ่งนะครับน้อง น้องเสียบอกไม่ถูกพ่อมึงขัดระเบ้งเหี้ยอะไรนะครับจังไรนะครับ
ลุงเอครับผมสอนเล่นโรนัลโดให้แบบตัวลอยได้ครับ
โด ไอ้โด ไอ้โด ลงโล่งแล้วโด
ลุงลองอมควรสักน้ำลองดู
โดลงโล่ง ไปลงโล่งโด
น้ำที่ดีต้อง
ไม่เหลือใครแล้วโด
จากใจไม่เชื่อ กูรุ่งรึงจะตอบให้แต่กลัวแขนก็บอกมาตรงเถอะ
ไอ้เหี้ยโดลงโล่ง ไปลงโล่งครับโดไอ้เหี้ยยังไม่เข้าอีกโด
อาซีเตตหรือสาร C4 เป็นคุณ
โด กูขอละโดกูยิงได้โดนเต่าไอ้นายถ้าโดยิงไม่ได้กูต้องโดนเต่าไอ้นายไง
เอครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมธนาคารแต้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต้มฟรีเอฟุตบอลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราชาดี2
มึงไงธนาคารแต้ม แม่งมึงเลยธนาคารแต้มมีเหี้ยโดกูขอละ
จบครึ่งแรกทรงพระเจริญ FC โดนนำอยู่ 1-0
ท้องเอาดีๆสัตว์ผมก็จะไม่
โทษแต่โดโคบังคับ
โดครั้งนี้แหละโดโดโด สู้ สู้ เอาไว้อย่างน้อยไม่ต้องดมเต่าไอ้นายแล้วอีอ่ะมาเอาอยู่เอาดูโดมาแล้วสวยโดหลุดโดหลุดหลุดโลหลุดโดหลุด
ลุงเอครับผมสอนเล่นโรนัลโดให้แบบตัวลอยได้ครับ
โดมึงจะดีทำไมโด
ลุงลองอมแควสักน้ำลองดู
โด มึงจับบอลก่อนจังหวะแล้วให้ยิงแปรก็ได้
ไอที่พิมพ์ลาน
โด มึงแตะทำไมโดมึงจะบอลทัดดิโด
ลุงเอครับหัวลูกเอน้ำหนักเท่าไหร่หรอครับ
ไม่รู้ครับ
ช่างหัวเมืองสิ
ช่างหัวมึงเถอะเด็กเป็ดเอาแล้วฝั่งตรงข้ามลนนะทุกคนเห็นอาการไหมฝั่งตรงข้ามมีอาการนะคือพอเราแก้เกมมาน่ะฝั่งตรงข้ามคือมีอาการนะครับทรงนี้ก็คือเขาเรียกว่ามีอาการนะครับเนี่ยดูนะ นั่นน่ะทุ่มให้พ่อมึงซะไอสัตว์ทุ่มอย่างเงี้ยกูก็งงเหมือนกันกูทุ่มเองแท้ๆทุ่มไปหาพ่อมึงเลยตรงนั้นกูก็ไม่ทราบได้เลยตรงนี้ตอนนี้เราขึงแล้วนะน้อง
สร้าง FADH2 1 โมเลกุลและซักซินาเต้เปลือยนเป็นฟูมาเรต 1 โมเลกุล
สวย เอาแล้วตอนนี้เราขึงแล้วนะเราใช้แผนขึงพืชนะครับน้องดูนะตอนนี้ลุงเอกำลังแบบกดดันแบบขั้นสุดอะเพราะว่าลุงเอจะแบบขึงเขาเรียกว่าแผนขึงอะน้องน้องเคยเห็นไหมเวลาเกมเขาเรียกว่าพับสนามอะ
ต้นไลฟ์แพรล่มโดเขาว่าของจริงตอนนี้ร้องยังหมาเอาเรื่องครับแยกอุบล
มึงไอสัตว์ไม่ตอนนี้เขาเรียกว่าเอขึงน้องทุกคนพิมพ์ได้เลยครับเอขึงนะครับตัวนี้เอาจริงละคือโดแบบพี่โดกูเอาจริงละเราแก้เกมละ
ยิงสีโดโคคลั่งแล้ว
ไม่ใช่โคนะครับไม่ใช่โคพิมโดนะครับเนี่ยมึงดูนะลูกนี้หม่งยังไงเข้าดูนะครับสูตรเตะมุมนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เข้าหนึ่งแปะสูตรเตะมุมจดใครจดได้จดตอนนี้วิธีการเตะมุมให้ทีเดียวหาย
เพอเจอร์
ไม่ได้เพ้อเจ้อกดอย่างนี้นะครับ ดูนะครับปุ๊บแล้วก็หม่งคมๆอย่างนี้ปุ๊บพอเขาจะสกัดได้อย่างนี้นะแต่เราอย่าตกใจนะ
ดูไปเขี่ยคุไปก็ฟินดีเหมือนนกแว่นนะตอนนี้กำลังนั่งขะลุงให้มันแข็ง
ดูนะครับ ให้ออกขวาอย่างนี้ ตอนนี้บอลยังไม่ตายยังอยู่ในสูตรเตะมุมนะครับดูนะฮะล็อกเข้าเนี่ยปุ๊บ
ขึงพืชมีส่วนผสมของผักชนิดไหนครับ
มาอย่างนี้ ดูนะครับจากนั้นมาโค้งๆมาอย่างนี้เลยแล้วก็กดอย่างนี้ปักแล้วก็กดอีกทีหนึ่งปักให้เขารับได้แต่บอลยังไม่ตายยังอยู่ในสูตรทีนี้เขาจะทำว่าเอ้ยเอาไม่มีอะไรนี่หว่าเฮ้ยสวนปะล่ะอ่ะเขาคิดว่าอ่ะสวนปะล่ะเขาจะคิดในใจอย่างนี้นะสวนปะล่ะอ่ะเราก็คิดว่าอ่ะเราปล่อยสวนมาดิแต่เรามีแผนสองสำรองอยู่อย่างนี้คือ one two หนึ่ง เข้ากลางมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็แตะออกนี้ปุ๊บแล้วก็ one two ปุ๊บอย่างนี้พออย่างนี้เสร็จหลายคนตกใจนะเอายังไงต่อลูกเอเนี่ยออกซ้ายละออกซ้ายเพื่ออะไรแตะอีกทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยเข้าตีนเขาเพื่ออะไร เพื่อให้เขาตกใจอีกทีเอาเข้าตีนกูอีกแล้ววะมึงยิงยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเอปาเป้มาตอนนี้อ่านเกมรู้หมดแล้วดูนะไม่เข้าอย่างเงี้ยปุ๊บนี่ดักได้อีกทีหนึ่งทีนี้หลุดหมดละ
จ้ามึงเก่งที่สุดแล้วจ้าไอวาน
เนี่ยหลุดหมดแล้วพอหลุดหมดแล้วทีนี้ทำไมรู้ไหมมันเตรียมยกเบาๆเลยนะเนี่ยยกปุ๊บเบาๆเพื่ออะไรเพื่อให้มาดินี่เขาเก็บบอลได้แล้วดักอย่างนี้ปุ๊บ
ลุงเอครับ
ปุ๊บดักอย่างนี้เสร็จเนี่ยเข้ากลางมาเข้ามาเพื่ออะไรเข้ามาเพื่อให้เวลาดักได้แต่ทีนี้แหละเรารอจนถึง5นาทีสุดท้าย
สูตรเตะมุมเมืองนานเนอ
นะครับ รอถึง5นาทีสุดท้ายทีนี้เมสซี่มันจะหักหลบปุ๊บมันจะยิงอย่างนี้ทีนี้เราจะปัดทีนี้แหละเรียบร้อยครับได้เวลาปิดเกมครับ
เรียกแต่โดแต่โบมาเล่นสไลด์ย่าตายโหงไปเถอะค่ะเดี๋ยวให้สตาฟข้างสนามไปเก็บกระดูก
ดูนะครับ นี่ปุ๊บ ปุ๊บหักมาอย่างนี้ปุ๊บนี่หักมาเพื่ออะไร ทีนี้เคลียร์ไปเคลียร์มาบอลยังไม่ออก
พูดโคตรถึง เล่นโคตรทุย
เคลียร์ไปเคลียร์มาบอลยังไม่ออกสักทีนะครับทีนี้ทำอะไรเขาตัดมาอย่างนี้ไม่มีอะไรนะเนี่ยกูเนี่ยไม่มีอะไร
อธิบายมากมายความหมายคือภูมิธรรม
กูนี่แหละไม่มีอะไรเลยเหี้ย มึงมาโดนท้ายเกมเหี้ย
กินลูกอมทำให้ปวดฟันแต่การที่เราเห็นเขารักกันทุกวันมันทำให้เราปวดใจโอ้เธอเจ็บจี๊ด
สูตรไม่เล่นสูตรเนี่ย สูตรไหมอ่ะสูตรเนี่ย
พูดคำว่า 4KANGFOCUTE ให้เนฟังหน่อย
เหี้ยสูตร กูตกที่สองเหี้ยสูต
ปัวยาโลแตกโดเยสตุดโพไซดอน
รไหมมึง เหี้ยสูตร อีกสัตว์ตกดีสองเฉยเยียบเอาโดมาถึงเข้าทีม
เก่งขนาดนี้ไปช่วยแมนยูเหอะครอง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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสูตรทำชิ่งวันทูคอล
อุ้ย
ขอทวนใหม่หน่อยครับจดไม่ทัน
แม่งเอ้ย
ลุงเอลองอมโรนัลโดสักน้ำลองดูเพื่อจะได้ตัวลอเอาสูตรนี้ไปบอกพ่อมุงนะ
ไอ้เหี้ยโด น้องพ่อกูไม่เล่นหรอกสูตรเนี้ยน้องกูขอโทษน้องทีนี้กูเอาจริงแล้วแผนนี้กูว่าไม่ work กว่าน้องแผนนี้ไม่ work ใครไม่กดไลค์ฝากกดไลค์นะครับ
ทำทรงหลักการแต่มาตราฐานอบต.
ไม่ใช่มาตรฐาน
เล่นกากร้องสูตร
มันไม่ใช่มันเป็นสูตรลุงเอจริงๆน้อง
เอนี่สลาตันเองนะให้ไปสอนโดโหม่งบอลไหมเห็นแล้วหงุดหงิด
เฮ้ย ชาลาตันคิ้ว
เป็นไงละเมืองสูตรลูกซิ่งเจอลูกนิ่งเข้าไปอย่างควายมาเหมือนอะไรครับทุกคน
ไม่ถ้ารอบนี้ถ้าแพ้อีกให้ทำอะไร
เล่นอย่างโง่ต่อให้มึงมี11โดก็ไม่ชนะหรอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกะจะโชว์โดแต่ได้โชว์โง่แทน
น้องไม่ใช่ได้เป็นนี่โชโง่ครับถ้าเกมนี้แพ้ดมเต่าไอ้นาย เอาไม่เอา
ลุงเอลองฝึกอมโรนัลโดสักน้ำลองดูเพื่อจะได้ตัวลอยแพ้รอบนี้ให้นายยัดรูโบงให้จบจบไป
เนี่ย ที่จังไรเนี่ยแหละ ไม่เอาครับน้องไม่เกมเมื่อกี้ลุงเอเล่นแบบปั้นโดไปหน่อยน้องถ้ากูเล่นปกติกูไม่โดนยิงหรอกเนี่ยนะกูจะโดนอีกไอ้สัตว์กูจะโดนอีกแล้วเนี่ยน้องดูมึงเช็คเหตุการณ์หน่อยดิที่กูจะรั่วแล้วเนี่ยทำไมวันนี้หลังกูรั่วจังวะ
Hello my name is Harry Kane I come from Bayern ผมจ๋าไปบอกให้พี่โดโหม่งในเกมนี้ให้นะครับ
น้องผมจะบอกเนี่ย
ผมมีแผนมาเสนอครับชื่อว่าพุ่งตรงไปหาหนอนบุ้งเพื่อให้ศัตรูคันแล้วเกาแล้วยิวแบบง่ายดาย
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวลุงเอใช้แผนหนอนบุ้งนะน้อง
เป็นเฮียอะไรกะกดไลค์กรูไม่กดบักปอบ
ก็อย่าขัดขืนกูไปเรื่อยเถอะน้อง
เอนี่เมสซี่เองนะจำได้ไหมที่เอมาขอลายเซ็นแต่ไม่ได้ให้วันนั้นอะ
ครับ
I am sorry bro ขอแยงรูบงสักที
น้องเมสซี่จะขอเลี้ยงดูบงกูแล้วเนี่ยขอบคุณนะครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลักการไม่มีมีแต่หลักกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแม่
กูไม่ใช่ใช้หลักกูไอ้โดโดโด
แล่มหาพ่อมึงหรอ
โด มึงดูเจ็ดโดนะสับ โดโดเอาโดไม่มี double touch เหรอโดไม่มีเหรอ
เลิกเถอะไอซัสเล่นเหมือนหลักงัวเสียกทำตัวมีหลักการไอเหี้ยเล่นโดทำตัวโง่ปากไอโบสมองโบไอโง่
เฮีย หรือกูกดผิดเหรอโดเจ็บตัว โด โด โดกูไม่เอาอะไรแล้วชีวิตปั้นแต่โดแล้วชีวิตกูนายรอเลยมึงรอดูน้องกูไม่แพ้หรอกหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้ว หลุดดิหลุดดิ
สาเหตุที่บังแพ้เพราะบังลืมแก้สมการ
กูไม่ยิงกูไม่ยิงจะให้โรนลโดโมงกูไม่ยิงโด
อ้าวล่ะครับวันนี้จะมีการสอนสูตรแตะมุมเรื่อยๆนะครับทั้งที่รู้ว่าไม่ได้มีเข้า 100%
ถ้าครั้งนี้ไม่เข้าหนึ่งแปะเอาไม่เอารอจนบอลตายกูเอาจริงแล้วนะเอาไหมถ้าไม่เข้าหนึ่งแปะกูเอาจริงแล้วต้องรอบอลตายก่อนนะแม่งบอกสูตรเตะมุมกูของปลอมไอเด็กเปรตมึงรอดูนะวิธีการเตะมุมนะครับให้ทุกคนน่ะเดี๋ยวดูลุงเอกด6 yard box นะครับแล้วก็ให้มันชิดเสาอย่างนี้แล้วคุณปัดประมาณ45องศาโค้งๆนะครับ45องศาแบบโค้งๆเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมโหม่งอย่างนี้ปุ๊บ เขาเตรียมโหม่งพอเขาเตรียมโหม่งเสร็จเราจับบอลอีกทีนึงอย่างนี้
ป่าครับป่าครับป่าเล่นเกมบอลหรอคะ
แล้วก็วุบมุดมา ใช่ค่ะ
แต่เกมนี้เหมาะกับคนเล่นนะคะไม่ใช่ควายเผือกเล่นค่ะ
มึงอะควายมึงอะควายเผือกอีเหี้ย เนี่ย
ผมว่าโดลุงเกาขึ้น
ไม่ใช่โดเกาขึ้นครับน้อง ดูนะให้เราวนมาอย่างนี้บอลยังไม่ตายนะทีนี้ออกซ้ายอย่างนี้คุณดูนะให้เราไม่ต้องรีบนะครับอย่าไปรีบซะแล้วนะแล้วก็หักเบาๆอย่างนี้ หักเบาเสร็จคุณดูเต็มตัวนะเวียร่าจะเติมขึ้นวันทูอย่างนี้ใหม่เคาะตรงกลางเคาะตรงกลางเสร็จหมุนรอบนึง หมุนอีกรอบนึงหมุนหมุนไปหมุนมาเสร็จก็เข้านี้เข้านี้เข้านี้เสร็จหมุนอีกทีนึงแล้วก็ให้โดยกพอโดยกบดวิทยากลับมาแล้วยกกลับมาอีกทีนึงแล้วก็โมง
มีทริคที่จะทำให้โดยิงได้เยอะแยะมาบอกให้เปลี่ยนทีมเป็นอันนาเซอร์เดี๋ยวมันก็ได้จุดโทษ
โมงพ่อมึงไทยเหี้ยมึงมาโมงมึงมาตัดหน้าโมงหน่อย กูไหวอะไรเหี้ยมึงตัดหน้าโมงหน่อยโดมึงพุ่งเข้ามาแล้วก็มึงโฉบโมงอ่ะ
ลุงเอเราต้องยืมมือคนอินเดียมากดเงินไหมครับ
โฉบโมงมึงโฉบโมง
เขาต้องเขียนว่าโปรดใช้มือบังขณะกดรหัส
มึงพุ่งมาแล้วโฉบโมงหน่อย
กูว่าเอาเวลาปั้นโดไปนั่งปั้นดอเหมือนเดิมยังฟินกว่าเลยเอ
ไม่ใช่น้องไม่ใช่น้องมึงให้โอกาสกูก่อนแม่งบอลยังไม่ตายน้องบอลยังไม่ตาย บอลยังไม่ตายมึงเต็มตัวดิที่บอลยังไม่ตายแม่งพูดไปเรื่อยแล้วมึงรอบอลตายก่อนพอครึ่งหลังเสร็จดูนะทำยังไงนะบอลยังไม่ตายนะเพราะบอลยังไม่ออกจากข้างนะครับ
สูตรนี้มุงเอาไปเตะกับพ่อมุงในสวนเถอะค่ะ พูดไปเปลืองน้ำลายกูดูสูตรสองมุงแล้วท้อเลย
ดูนะครับ ดูนะครับไม่วิธีการนี่คือค่อยๆหักมาแล้วก็เข้าตรงกลางอย่างนี้ออกกลางอีกทีนึงนั่นแหละออกกลางไหมล่ะมึง เนี่ยไอ้นายมึงไปล้างแล้วนอนรอที่หน่อยนายกูว่ามีแววไอ้นายไอ้นาย
อย่าปัญญาอ่อนหุบปาก
ไอ้ ไอ้ เหนื่อยเหี้ย กูจะบ้าตายแม่งแต่ละอย่างไอ้สัตว์ทำอะไรกันวะเฮ้ยไอ้เหี้ย
ถ้ารอบอลตายกูว่ากูตายก่อน
น้องกลัวจริงแล้วกลัวจริงแล้วน้องกลัวลุงเอวจริงแล้วครับแม่งวันนี้เล่นเอาฮาเปล่าๆเลยกูเนี่ย กลัวจริงหน่อยดิเฮ้ยว่ามัน
กีฬาฟุตบอลบอลตายหมายถึงสถานการณ์ที่ลูกบอลไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมสำหรับการเล่นต่อ
อันนี้สาระนะครับ แล้วมึงจะหวดทำไมกูกดส่งธรรมดาอีกเวน โอ้โหเอ้ยสวยสวยสวยลูกนี้สวยสวยโดนจับดิโดนมึงทำอะไรสักอย่างเถอะสวยเข้าทางอย่างนี้เข้าทางแล้วจบแล้วอย่างนี้อย่างนี้1-1แล้วอย่างนี้1-1แล้ว1-1นับหนึ่งก่อนมึงจ่ายสักทีเถอะโอ้โหไอสัตว์เป็นบ่อเลยไอ้เหี้ย เอายังนั่งหลังคูอีกไอ้เหี้ยเอาเข้าไปกองหลังกูหลังคูอีกแล้วหลุดแล้วอย่างนี้หลุดแล้วสวยหลุดดิอย่างนี้หลุดสวยโดมาโดประจำการหน่อยโด ไอ้โด ไอ้ควายมึงไปทำอะไรอยู่โอ้ยกว่ามึงจะวิ่งมาโอ้โห กูเห็นตามตาเลยไอ้เหี้ยโอ้พระเจ้าเลยไอ้เหี้ยวิ่งอยู่กลางสนามแรงไม่มีวิ่งเลยไอ้เหี้ยตายกูตายอย่างนี้ตาย
ไม่แปลกใจแผนเมืองงยาวขนาดนั้นจากโดก็กลายเป็นโคเหมือนมึงแหละเอ
ตาย โอ้โห ไอ้เหี้ยโดกูอย่างอื่นเลยเหี้ยโอ้โหฟิโก้วิ่งมารอเป็นชั่วโมงโดอยู่ไหนไม่รู้
บอลยังไม่ตายแต่มุงจะอกแตกตายแล้วที่ดูมา
โอ้โห กูรั่วเลยเหี้ยโดอย่างเดินไอ้สัตว์ โอ้โหกูต้องไปยืนรออ่ะมึงคิดเอาอ่ะแม่งอะโดเอาโดโดชุดนี้แหละโดชุดนี้แหละโด ไอ้โด
น้องบอลเมืองไม่ตายสักทีต้องให้บอลมันเผาไปพร้อมศพพ่องเมืองก่อนหรือไงวะ
ไอ้โด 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 กูเหนื่อยแล้วโด โด ไอ้เหี้ยโดไม่วิ่งเลยน้องแต่จังหวะเมื่อกี้นั่นคือเหี้ยมากเลยนะฟิโก้วิ่งมาถึงหน้าประตูแล้วโดอยู่กลางสนามเลย
จะให้คูผิดไม่ได้อะไรอะไรก็โดให้คูวิ่งเป็นเดอะแฟลชเลยหรอมังสนามมีแค่โด
เดี๋ยวมึงดูนะอ่ะเดี๋ยวกูพอกลัวเมสซี่ลงนะ อ่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนโดออก
ไอ้นี้หรอที่ได้บัลลงดอกูจะร่วง
เดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวกูพอกลัวเมสซี่เล่นนะเทพเมสซี่นะ
ถ้าโดมันพูดได้มันคงให้คูแล้วแหละเอมันคงจะบอกว่าอะไรอะไรก็กูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแม่
เดี๋ยวมึงคอยดูนะเกมพลิก เดี๋ยวมึงรอดูเกมพลิกเลยจริงมึงรอดูเลยกูเปลี่ยนเมสซี่ลงปุ๊บปุ๊บฟับ หายยิงกูยิงเมื่อไหร่ก็ได้น้องแต่กูไม่ได้อยากกูอยากปั้นโดเดี๋ยวมึงรอดูนะเมสซี่เปิดลูกเนี้ยเมสซี่เปิดเตะมุมโคตรดีถ้าไม่เข้ากูให้2แปะเลยกูมั่นใจมากถ้ากลัวเมสซี่เปิดมุมอ่ะมึงดู2แปะกูให้เต็มเลย เนี่ยนับหนึ่งไหมล่ะเนี่ยปุ๊บเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็หาย
พริกชี้ฟ้าหรือพริกหยวกครับ
เนี่ยหายเลย หายเลย หายหายเลยหายเลยหายออกไปไหนไม่รู้อ่ะนอกสนามเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยยิงโล่งๆยิงออกนอกกรอบแต่ละตัวหายเลยไอ้เหี้ยหายไปเลย
เฮ้ยจริงอะที่พูดมาทั้งหมด
เสียใจด้วยนะครับ จริงครับดูเมสซี่
แน่ใจหรอ
เนี่ยนิ่มๆเลยอย่างนี้นิ่มๆเลย
จริงปะ เอาไปบอกตามิดเลยไป
เนี่ยไอ้ควายไอ้ลูกเหี้ย ไอ้ลูกเหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยดวงกูไอ้ลูกเหี้ยไอ้เหี้ย
สูตรเหมือนดีอัปรีเหมือนเดิมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูไว้บังคับโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแถจนหัวโลน
ไอ้เหี้ยโบกตัวเสาไอ้สัตว์
เอนี่โดเองนะมุงบ่นกูมานานละมุงอย่าลืมสิกูอายุ40แล้วอย่าบ่นกูเยอะให้พี่โคอากุตอน26มาดิ
เหี้ย ไอ้นายมึงขึ้นมา สัตว์ทีนี้กูเอาจริงแล้วน้อง
เฮ้ยเฮ้ยแชทกูว่าตกชั้น
กูบอกมึงซื้อโรลมึงซื้อยังเนี่ย
ซื้อมาแล้วยังไม่ได้แกะ
พัสดุมาส่งครับโดฝากให้ครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝั่งเขานับแต้มฝั่งเรา
แล้วมึงรอพ่อมึงตัดริบบิ้นไหนเหี้ยทาตลอดเลยอยู่บ้านก็ทา
อ๋อนึกว่าอยู่บ้านไม่ต้องทาไงนึกว่า
นับเต้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบรรลัยยูไนเต็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรุกกระบือรับกระโป
กูพูดมึงกูส่งซิกแล้วว่าให้ไปทาก่อนไอ้เหี้ยของจริงนะเนี่ย
แผนการยูเออร์เอาจริงสักทีเถิดนะจากโด
อยากดูของจริงไหมถ้ากูเอาจริงมันกดออกนะมึงเชื่อไหม
บอกพ่อมึงด้วย
เดี๋ยวกูบอกตามิดเดี๋ยวเกมนี้จะเอาจริงให้ดูเอาให้มันกดออกเอาให้ออก
เป็นยังไงล่ะไอซัสเอาไอกอลัมเตี้ยหมาตืดมาแทนสมน้ำหน้าพึ่งพาแต่โดกดขี่พนักงาน
ไม่ได้กดขี่พนักงานมึงอยากดูไหมเวลากูเล่นเอาฮาก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้ากูเอาจริงอ่ะเดี๋ยวมึงก็นั่งเหงากันอีกแชทเงียบอีกอ่ะมึงเราดูไหมล่ะ นะ
เม็ดละ100เอาไม่เอาเอากี่เม็ดครับล็อตนี้ของมาไม่ค่อยเยอะนะครับ
เอา ไม่นี่ไม่เอาครับเม็ดอย่างนี้ไม่เอาครับ
พัสดุมาส่งครับโดฝากให้ขวยมาครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ็ดแม่เล่นเจ็ดโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบรรลัยยูไนเต็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปิดโหม่งเกมมิ่งใบลูกกิ้งหมดอายุ
มึงนั่นแหละ เปิดโหมดเกมมิ่งไปลูกกิ้งหมดอายุไม่เปิดโหมดเกมมิ่งโดยลูกกิ้งหมดอายุเด็กเปรตมึงเนี่ยลูกกิ้งหมดอายุ
พูดไปเหอะ เล่นโด